อัพฐานให้นำแต่ว่าก็เวลา ไอ้เหี้ยเอ้ย มันสองก่อน
เดี๋ยวเฮ้ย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  กูยังไม่พร้อมเลยเฮ้ยมึงมาเลย เพื่อน เพื่อนมึงช่วยกูหน่อยดิเพื่อนแม่งกูยังไม่พร้อมเลยมึงไม่มาฆ่ากูแล้ว
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวพี่ อืมบัฟแดงกูหาย โอ้ลิงก็ตรงนี้ก็มีเออช่างมัน อือหือเฮ้ยไม่มาเยอะจังวะเฮ้ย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 
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
นี่นี่มันก็โอ้โห โอ้โห เออ
ไอ้เหี้ยลิงลิง <laughs> เรียบร้อยอาดูอิน ตกไหว
เลล่าไม่มาเยอะจังวะพี่ เฮียหมอนไปไหนมาวะ แป๊บแป๊บ เนี่ยมันไม่มีตัวให้กูตีเล่นเลยเอ้ยไม่ใช่ โหคนอื่นน้องเวลห้าเลยแล้ว ขอบัฟด้วยเพื่อน เออ กูไม่ได้เลยเลยโอ้โห
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยซัน
เอาแล้วพี่
จ๋าไปแล้วน้อง
เย้รถทีรถที แล้วใครยิงอะไรมาโดนกูเนี่ยเฮ้ย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไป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 พี่ผมจะตายไปนึงผมเอาเลือดก่อน โอ้โห
โดนจับ
เฮียแล้วฝนบ้านกูจะตกอีกโอ้ยโอ้ย ชิบหายเฮ้อเอ้ยเกือบตายเจ็บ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  โอ้โหเหี้ยตอนนี้กูว่ากูแพ้ หายแล้วโอ้โห พี่จ๋านี่ หาอะไร อืม
เอาสั้นตายเหรอ
ใช่พี่ผมตาย โดนมันเซ็ตหยอก กำลังหัดเล่นยอนอยู่ไม่รู้ว่ามันใช่มันไม่รู้ว่ามันชื่อยอนหรือเปล่า โอ้โห มีตัวให้ตีเลย จำจริงๆ เออ มันมาเยอะแต่นะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อือหือ โดนไปสัตว์ สั้นดันไปเลยพี่กำลังไปช่วย
เฮ้ยพี่
<coughs>
แป๊บนึงนะเดี๋ยวออกของก่อน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มันจะไม่มาโวยเหรอพี่ พี่ไม่กลัวสักนิดเลยเหรอ จะไหวไหมเนี่ยเออโอ้ยไหวเฉย อย่างตึง
ไอ้เชี่ยกูตาย
เดี๋ยวอู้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 กูไม่ไหวแล้วอุ้ย
ไอ้นู่นก็ซูมอย่างเดียว
ไปไกลตีกู
ตูมันมือเลยเอลสู
Baby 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 โอ้ มนุษย์เกิดมาบางคนก็บ้าอัศจรรย์มันไปเสพยาบ้าพยาขยัน บางคนไม่ได้เสพ อะไรวะ อืมเอ้ยมาตรงกลาง กลางกันเลยพี่กลางกันเลย โอ้ โหอุ้ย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  มึงทำอะไรลงไป วะ พวกกูตายเป็นคนแรกๆไม่อยากเป็นไอ้เหี้ย
หม้อทอดไม่มาช่วยเลยน้องหม้อทอด
หมดทอด อุ้ยเพื่อนก็ตึงอยู่
หม้อทอดทำอะไรวะหม้อทอด
เยดโด
ป้อมแตกไปแล้วหม้อทอด
เฮ้ย โย โอ้โห เปิดอันติไปก่อนแล้วกัน เผื่อมันแตกเออโอ้ยโอ้ย พี่จ๋า มันจะแตก ไม่ไหวแล้วเออ
อื้อหือ
โอ้ย จ๋า เราเจ็บแตกไม่ไหวแล้วเจ็บแม่ม ไอ้ที่แล้วมึงไม่มียาให้กูด้วย ง่ายแล้ว มีมอนเล่นไปก่อนแล้วกัน เนี่ยยืนกู แล้วกูจะรอดไหมล่ะ
บอกมันแหละบัดนี้
ที่เคยทำให้เธอเสียใจ
เรื่องของการเก็บคุย ต้องพยายามต้องพยายามขอตากแดดขอ
โอ้ยโอ้ย
ได้ไป
โอ้โห
ได้เรื่องเงินเดือนพุทธแต่ว่า ตากแดด
ที่เคยทำให้เธอเสียใจพูดตรงๆเลยฉันไม่อยากจะเสียเธอไป บอกเธอไหม บอกเธอได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ใช่แล้วโอ้ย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  โอ้ย ไม่ใช่หรอ ไอ้เหี้ยลูกกูจะตายชิบหาย เหี้ย กูตาย ขอเธอได้ไหม ขอเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้ช่วยแก้ไข ในวันที่เรานั้นไม่ควรไป โอ้ หายแล้ว นี่ตอนนี้กำลังสูสีกันอยู่นะสูสีสีสูงอะ เย็ดแค่ หนาค่ะ ไอ้เหี้ย เอาเหี้ยดาร์คลีอ๋อไม่ใช่ดาร์คลีเหี้ย เย็ดแก่โอ้ โอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้กูตาย แล้ว กูต้องออกของอะไรหรือว่าแม่งกูลืมแล้ว นี่หรือมั้ง1,800ก็ อุ้ยเฮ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 ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กฎเกณฑ์อยู่เหนือแม่มึงเฮ้ยอะไรของกูวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
พี่แม่งมาโคตรเยอะเลย อุ้ย เพื่อ ซีซิว ช่วยฉันด้วยซีซิว พี่สู้ๆพี่ผมเป็นกำลังใจให้ ซีซิล ช่วยฉันด้วยซีซิล กูเบียวอินวิซิเบิลซีซิล นี่กูจะออกของครบแล้วว่ะ เอาเรื่อง เออ
เริ่มแรงแล้วจ้า
ฉันอยากจะกอดเธอนะ กอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เรากลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ กูฉวยโอกาสจังหวะนี้ในการฟาร์มเลยละกันนะ เลเวลกูยังไม่ถึง14เลยเย็ดเท่ ยังพอมีเวลาให้เรากลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ เพื่อนใจเย็นเพื่อน พอกูเลเวล15ก่อนเพื่อน ใจเย็น แต่ยังไม่พร้อมเลยเพื่อน เอ้ย พูดตรงๆไม่ตรงตรงตรงเราคงไม่ได้ที่เธอ
ซันกลับบ้านซัน
โอ้ย แป๊บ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 พี่โอ้ยเรากลับไปเฮ้ยมึงมาเยอะเกินไปแล้ว ใจแล้ว อุ้ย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 
ครึ่งหลอด ปุ่ม
ไอ้เหี้ยพี่
กะไว้แล้ว ไม่เป็นไรเทนเกิด
ชิบ หาย
มาดอสเกิด กันได้กันได้พี่จะเกิดแล้ว
สาธุนะโมตัสสะกูขอให้มึงรอดเพื่อนเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆพี่ซิว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูกดเหี้ยอะไรไปเนี่ย กูยังไม่เกิดแล้วกูยังไปบอกได้เลย อย่างตึงเลยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูออกของโอ้ยเฮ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 ้ย
ไปลิง จบแล้ว
หมดทอด เหี้ยเอ้ยโอ้ ยาวเลยคนนี้พี่ ไอ้เหี้ยหมดทอด เพื่อนสู้ๆเพื่อนอ้าวไอ้เหี้ยเอ้า
ออกไปกันเดี๋ยวเพื่อน
มึงทำอะไร มึงทำอะไร
มันออกแล้ว
โอ้ ท้อเลย